สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ก็คลิปนี้นะคะ เราก็จะไปเล่นเกม Garry's Mod Five Nights at Freddy's Security Breach กันต่อเนาะแล้วก็ไปเล่นเกม Roblox แต่งตัวเป็นเจนน่าเลี้ยงลูกกันนะคะ โอเคจ้าถ้าอย่างนั้นแล้วเข้าไปเล่นกันเลยจ้า ก็เดี๋ยวเรานะคะไปเล่นเกม Garry's Mod กันก่อนเลยเนาะเราจะมา fighting กัน แล้วก็ตัวแรกนะคะก็จะเป็นรถบัสจอมเขมือบนั่นเอง
อาจีไม่กล้าขึ้นเลยเนี่ยอุ้ยโดนกิน
และแน่นอนเลยเขาจะต้องมาสู้กับเจ้าดีเจแมนยักษ์ของเรานี่อ่ะมาแล้ว
โอ้โหตัวเบลเลอร์เลยดูดิ
ฟันเป็นลายเปียโนเลยอ่ะดูดิ
โอ้ยังสวยคนละไซส์เลยอ่ะ
เฮ้ยไหวปะเนี่ยเอ้ยท่าทางดีเจแมนจะเลือดเยอะกว่านี้เนี่ย
ถ้าอย่างนั้นพี่เคนต้องเชียร์รถบัสจิ๋วแต่แจ๋วรู้จักเปล่ายิงแล้วนี่ยิงใส่แก้มเลยยิงใส่แก้มเลย
เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว โอ้ยพ้นแล้ว ตะลุมบอลกันแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วตบปุ๊บ
อ้าว
ตบปุ๊บนี่เอาเลยจิ้มเอาเลยจิ้มอ้าวเฮ้ย
อันนั้นท่าอะไรอ่ะสะกดเหรอ โอ้ยดิยังสู้กันได้ไม่นานเลยนะเนี่ยดูดิ
แป๊บเดียวตายแล้วอ่ะสลายร่างเลยนะเนี่ย
ดีเจแมนอะแค่กระดิกนิ้วอะตายแล้วอ่ะโอ้โหดีเจแมนนี่ร้ายใช่เลยนะเนี่ยต่อไปนะคะจะเป็นแกมร็อกเฟรดดี้ค่ะอันนี้เขาเป็นตัวดีใช่ปะเขาจะมีแบบว่าเวอร์ชั่นโกรธปะมีแบบ jump scare อะไรประมาณนี้ปะแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ย
เฮ้ยเขาไม่ jump scare เขาน่ารัก
เราสามารถเข้าไปอยู่ในหุ่นได้ค่ะ
ฮะจริงนี่
ใช่เราแค่กด E นะเราก็เข้าไปอยู่ในหุ่นของเฟรดดี้แล้วแหละ
อาจีเฮ้ยเราหายไปแล้วอ่ะ
แล้วเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในนี้
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
แต่ว่าจะไม่มีใครเห็นเรา แต่ว่ารู้สึกว่าจะบังคับไม่ได้เนาะ เนี่ยดูดิ มองอะไรไม่เห็นเลยอะเห็นแต่ท้องฟ้า <laughs> เอ้ย เราสามารถออกมาได้ด้วย เอ้ยหวัดดีคุณหมีเฟรดดี้
ดูดิตัวตั้งใหญ่อ่ะ
นายจะไม่โกรธแล้วใช่ไหม
เมื่อกี้เขาไปนั่งได้ยังไงเนี่ย
<laughs> อ้าวย่อส่วนไง เข้าไปไง พับตัวเข้าไปไง โอ <laughs> เคค่ะ ต่อไปนะคะ ไปดูเจ้าหนุ่มน้อยเกกอรี่กันดีกว่าเนาะ นี่ น่ารักปะล่ะ เห็นปะ <laughs> ติดเทนสุพัทที่หน้าดินะ
น่ารักใช้วิ่งล้มมาเหรอ
เฮ้ยเฟรดดี้นายอยู่ที่ไหนอะเฟรดดี้เฮ้ยเฟรดดี้ไม่อยู่ อยู่แต่วานเนสซ่า สวัสดีเกโกรี่เธอเรียกเฟรดดี้เหรอ เฟรดดี้ไม่ได้อยู่แถวนี้หรอกอยากเจอเวนนี่หรือเปล่าล่ะ <laughs> เฮ้ยไม่แน่ใจว่ามี jump scare หรือเปล่านะคะโอ้โหดูดิทำไมเขาเดินแยกกันอะ
สงสัยเขาแอบกลัวเนี่ยค่ะจะรู้ความลับอะไรบางอย่างอ่ะ
เฮ้ยเขาไปคนละทางเลยอะทางใครก็ทางมันอะนี่เลยต้องเจอกับมอนตี้ร่างพัง ค่อยๆคืบคลานเข้ามา
ว้าน่ากลัวอ้อมเหลืออยู่ครึ่งตัว
อ้าวแล้วมอนตี้จะคลานไปไหนเนี่ย
โอ้ยหยดหยอง
นี่เลยถ้าชิก้าร่างพังล่ะโอ้ย
โอ้โหวิ่งหนีด้วยไหวเลย
ร่างพังนี้ท่าทางจะเดินมาไหวนี่เลยเราลอง spawn ใกล้ๆดูเนาะ
โอ้โหเรียบร้อย
เฮ้ย เขาหิวมากเลยอะแกมร็อกชิก้าของเราอะกินเกกอรี่เรียบร้อยแล้วว่ะ
สปาอย่างนั้นก็เรียบร้อยซอยเป็นอาหารเย็น
สั่งพิซซ่ามากล่องนี้ <laughs> ถ้าอย่างนั้นลองให้แกมร็อกชิก้านะคะมาสู้กับ monster ตัวอื่นดีกว่าเนาะเอาเป็นอะไรดีอ่ะเอ้ยพี่เคนอยากเป็นตัวไหนอ่ะว่าการ์ตูนดีปะ
ได้แล้วกันการ์ตูนมาเนาะ
เอาแก๊งการ์ตูนน่ะเหรอถ้าอย่างนั้นก็เอาเป็นการ์ตูนด็อกก็ได้เนาะแล้วก็ต้องมีนี่เลยเจ้าหนอนสะพานจอมเขมือบแล้วก็การ์ตูนแคทเจ้าเก่าแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นการ์ตูนแกะแล้วกันเนาะหรือว่าการ์ตูนชิปเนาะเขาบอกว่า4 รุม 1เนี่ยมันจะขนาดไหน มาลองดูซิว่า
โอ้ยจะไหวเหรออ้อมชิก้า
แกมร็อกชิก้าจะสู้ไหวเอาเปล่า
ไม่ไหวหรอกมั้งไปแล้ว
เอาแล้วเริ่มแล้วอุ้ย
โอ้โหโอ้โหลุ่มลุ่มลุ่ม
โอ้ดูเหมือนว่าไก่ชิก้าจะได้เปรียบนะเนี่ย
เอาเฮ้ย jump scare ไปแล้วหนึ่งเรียบร้อยไปแล้วสองโอ้โหเหี่ยวเลย
อ๋อไม่ไหวเอ้ยยอมแพ้
แล้วตัวสุดท้ายนั่นไงถ้า jump scare ทำไม่ตายโอ้โหไงเงือบ
หน้าทิ่มกันหมดเลยอ่ะ <laughs> น่าสงสารเจ้าหนอนนะดูดิโอ้ตัวฟีบตัวแบนตัวฝ่อไปเลยอ่ะ <laughs> ฉันหิวพิซซ่า ฉันขอพิซซ่าหน่อยได้ไหม เอาละค่ะ เรามาดูมอนตี้กันอีกรอบดีกว่าเนาะให้มอนตี้ไหนจะสู้กับใครดีล่ะ
นี่ตัวนี้เป็นร่างมีขานะไม่ต้องคลาน
เขาว่าสู้กับ Huggy Wuggy ดีป่ะ แต่ว่าสู้หลายๆตัวดีมาก
หาให้ไงเขาก็สีเนาะ
เอาหลายๆสีเลย <laughs> จัดมาเป็นขบวนเลยเปล่านี่ Huggy Wuggy มาเป็นครอบครัว
โอ้โห นี่มันขบวนการซุปเปอร์เซนไตนะอ้าว
เซนไตเลยเหรอ
ครบ5สีดูดิ
อ๋อห้าสีเลยใช่ไหม
เกินด้วย
เกินแล้วโอเคไหวปะเนี่ยโหสูงยาวเข่าย่องจังเลยเนี่ย
โอ้ยตัวเบลเลอร์เลยดูดิจะไหวเหรอตัวนิดเดียวเองอะ
ไม่ลองไม่รู้ ไหวปะเนี่ยมอนตี้ใครจะสู้ไหวหรือเปล่า
โอ้โห มันหลอนยังไงก็ไม่รู้ดูดิมันจ้องใหญ่เลยอะ
เฮ้ยมอนตี้สอย่างเป็นแกมร็อกเลยนะ
จ้องตาคำแหมเลยดูดิ
เอาล่ะ fighting โอ
ไปแล้วอือหือโหกระเด็นกระเด็น
้ อ๋อ cockback กระเด็นไกล
โอ้โหนี่มันกองทัพผู้หิวโหยเนี่ย
โอ้
เอาเฮ้ยโฮมรันไปแล้ว
โอ้เสิร์ฟไปนู่นรู้สึกว่าจะเสิร์ฟกันไกลไปหน่อยเนาะ
เอาไปผากลับมาแล้วโอ้โหไกลเกิน
เดี๋ยวเราไปพามอนตี้กลับมาดีกว่าเนาะรู้สึกว่าเขาจะเสิร์ฟกันไปไกลมากๆเลยเนี่ยเอ้ย Huggy Wuggy เอ้ยนายอย่าไปไกลดิอุ้ยลำบากลำบนนะเนี่ยหิ้วกลับมานี่ไหม
โอ้นี่ขนาดหลุมมะเนี่ยเมื่อกี้เพิ่งตายไป2ตัวเองอะ
นี่ไงหิ้วกลับมาละ <laughs> อู้ลุมกันใหญ่เลยอู้
โอ้ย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 แย่แล้วแย่แล้วโอ้โห
ลุมถึงกันใหญ่เลย
ขนาดโดนลุมมะเนี่ยโอ้ jump scare รัวๆรัวๆ
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยไหวปะเนี่ยมอนตี้โอ้มอนตี้ตัวเล็กมากเลยอ่ะ
ดูดิเจ้า Huggy Wuggy ตายจะหมดแล้วอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยแต่มันก็กัดแรงนะเนี่ยเลือดเยอะด้วยอ่ะโอ้ไม่ไหวแล้ว
ไปแล้ว
Huggy Wuggy เขาไงเงือบกันหมดแล้ว โอ้เสิร์ฟกันไปเสิร์ฟกันมาตกกันไปตกกันมาเฮ้ยขยอเฮ้ยงำงำ jump scare ซะเลย
โอ้โหเรียบร้อยหลับสบาย
แล้วจระเข้หนุ่มแกมร็อกมอนตี้ของเราก็ชนะไป เอาละค่ะ เรามาต่อกันที่เกม Roblox กันต่อเนาะเราจะลองแต่งตัวนะคะเป็นเจนน่านะคะเจนน่าเธอกลับมาทำไมอ่ะฉันลืมเธอไปหมดแล้วนะเฮ้ยว่าจะเลี้ยงเด็กคนไหนดีนะเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่จ๋าแม่จ๋า
เด็กคนนั้นก็น่ารักนะเนี่ยเด็กคนนี้ก็น่ารัก
มาเลี้ยงเลี้ยงผมหน่อยโอ้ยโอ้ยหนูอยู่ทางนี้
เอ้ยผมแกลกก็น่ารักนะ
หนูอยู่ทางนี้ไปไหน
<laughs> หวัดดี
แม่จ๋า
หวัดดีรู้จักเจนน่าปะล่ะ
นี่ขานการทับตายแม่ไม่สนใจหนูเลย
ใช่ เธอไม่ใช่เจนน่าเจนน่าอะไรอะมีแมวดำที่ไหน
ฮ่าแม่จ๋า
อ้าว เจ้าเด็กหัวเหลืองนี่คุ้นๆเนี่ย
โอ้คิดถึงแม่จ๋าจุงเบยว่าแต่ว่าวันนี้แม่จ๋าไปเข้าร้านทำผมร้านไหนมาเนี่ยโอ้ยสวยขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย
สวยใช่ไหมแม่ใช้ซันซิลลูก
ว้าน่ากลัว
เอ้ยแต่ว่าแต่งตัวเป็นผู้ชายเนี่ยอ๋อมันก็รอดใช่เปล่าถ้าแต่งเป็นผู้หญิงล่ะแม่จะแฮกให้หมดเลย <laughs> อุ้ยน่ารักจุงขอหยิกแก้มหน่อยนะ
มาเอาปล่อยหนูไปหนูไม่ชินกับหน้าแม่ว้า
โอเอโอเอ
ว้า
เฮ้เป็นเจนน่าเนี่ยเลี้ยงลูกมันก็แบบว่าฟินไปอีกแบบนะเนี่ยอย่ากอดจิกมากนะลูกเดี๋ยววิกผมแม่หลุด <laughs> อ๋อชุด rainbow โอ้โห pop it อย่างแบบว่า rainbow แบบสะท้อนตามากเลยอะ
ตาแทบบอดเลย
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ รู้สึกว่าหิวนมหรือยังจ๊ะเดี๋ยวแม่จะชงเผื่อไว้ก่อนนะ
ฮะขอบคุณนะแม่จ๋า
เฮ้ยวันนี้แม่ไม่แฮกนะจ๊ะวันนี้เราเป็นแฮกเกอร์1 วันนะมาเลี้ยงลูก
โอ้แม่จ๋าแม่จ๋าหนูอยากเล่นเพกาซัส
ของแพ็คซัสมีอ่ะลูกมันมีแต่ยูนิคอร์นไม่ใช่เหรอลูก
นั่นไงนั่นไง นั่นแหละคล้ายๆกัน
อ๋อแต่มันยูนิคอร์น
โอ้โหดูดิแม่จ๋ามีสายลุงว่ะ
ยูนิคอร์นใส่ลุง
ยาฮูยี่ห้าบินไปเลย
เอ้ยอย่าตดนะลูก
ที่กับกับที่กับกับฮีฮี
เฮ้ยแพมเพิร์สเหม็นยังจะไปเปลี่ยนแพมเพิร์สอาบน้ำเปล่า
ยัง หนูเพิ่งเข้าห้องน้ำมาก้นนี่สะอาดเลยเขาบอก
อ๋อ ล้างมือปะเนี่ย
ยังไม่ได้ล้างเลยแม่อันนี้เอาไปไฮไฟกันดีกว่าแปะหน้าเลย
อ๋อ อี แหละ โอเคจ้าเดี๋ยวพาไปเล่นที่อื่นดีกว่าเนาะ
โอ้สนามเด็กเล่นเหรอแม่จ๋า
นี่ไงรถโยกเยกลูก
ว้า อันนี้ไม่เอาโอ้โอ้โอ้โยกแล้วโยกแล้วโอ้
โยกเยกโยกเยก
เออโอ้เออ โอ้แย่แล้วแม่จ๋าอาหารเช้ามันจะรีไซเคิลมาแล้วอ่ะ
ทำไมไม่ชอบล่ะลูก โอ้ทำไมไม่ชอบล่ะ
ท้องไส้ไม่ค่อยดีแล้ว
ถ้าอย่างนั้นก็เอาลูกโป่งเนาะเล่นชิงช้าเปล่า
ฮะลูกโป่งเหรอชิงช้าไม่เล่นเดีย
นี่ไงชิงช้าสวรรค์
ว ว้า ว้าว้าแม่จ๋าหนูลงไป
เดี๋ยวแม่จะไกวให้นะ
แย่แล้วแย่แล้วอาหารเช้ามันขึ้นมาที่คอแล้วแม่
เอาระดับไหนลูก โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ อาหารเป็นพิษแล้วลูกขนาดนี้
ว้าว้าว้าแล้วก็ใส่หน้าเลย
โอ้ถ้าทางจะไม่ไหวเนี่ยไปโรงพยาบาลดีไหมลูก
อย่างกับซอมบี้เนี่ย
ไปให้คุณหมอฉีดยาดีมา
ว้าหนูไม่อยากโดนฉีดก้น
อุ๊ยอันคือบ้านอีหยังอะ
อ๋อ
ฟันเฮาเหรอ
นั่นมันบ้านลูกโป่งนี่นะ
โอ้นี่ไงแม่เจนน่าจะพาไปเล่นนะลูก
เล่นด้วยเล่นด้วยโอ้ยของใหม่น่าเล่นจุง
โอ้ยเจนน่าเธอกลับมาทำไมฉันลืมเธอไปหมดแล้ว
โอ้หัวกระแทกหัวกระแทก โอ้โหดูดีสีเขาสวยน่าเล่นจงอ้อโอ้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 โดนหัวหนู
เดี๋ยวนะลูกแม่ก็โดนเหมือนกันลูก
แม่จ๋า โดนหัวหนูอ้ออ้อโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวแม่ไม่ออกไปแล้วอ้า
เอาไม่หนุกเหรอลูก
หัวหนูโนหมดแล้ว
เอาไม่ชอบเหรอลูกแม่นึกว่าหนูชอบปะเนี่ย
มาเอาไม่เล่นแบบนี้เล่นผิดวิธีแล้ว
เดี๋ยวคุณแม่เจนน่าเนี่ยจะพาสไลเดอร์นะ
อะเดี๋ยวหนูยังไม่ไปว้าวเฮือเฮือ
เป็นไงลูกความรู้สึกเป็นไงมั่ง
โอ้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 เออ
โอ้ โอ้โหพ่นใส่เต็มๆหน้าแม่นะลูก
โอ้เต็มหน้าแม่เลย
<laughs> แม่อ้าปากอยู่ด้วยเนี่ยเข้าปากแม่พอดีเลยเนี่ย
แม่จ๋าไม่เอาหนูไม่อยากเล่นพวกนี้มัน
<laughs>
extreme เกินไป
เนี่ยเล่นอะไรอะลูก <laughs> เทมโบลีนเหรอโหมันจะไม่ขย้อนเหรอลูก
นี่ไงแทมโบลีน ว้า โอ้ยสูงจงแม่เดี๋ยวเอาเบาๆแล้วว้าหนูลอยแล้วหัวตีลังกา
เด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง
โอ้หัวกระแทกพื้นด้วยโอ้แย่แล้วว้าช่วยหนูด้วย
อีกนิดนึงนิดนึง
ว้าว้าว้า
โอเคเราไปทางอื่นดีกว่า
มาไปทางนี้แม่รังแกหน
เราไปเล่นที่อื่นกันดีกว่าดูสิเด็กๆเขาเล่นกันสนุกนะ
ู โอ้มีของเล่นเต็มเลย
โอ้คุณแม่เจนน่าอุตส่าห์พาไปเที่ยวเนี่ยอุ้ยจะมีลูกกับเขาทั้งทีเนี่ยทำไมมันถึงได้ลำบากลำบนขนาดนี้เนี่ยดูดิ
หนูว่าหนูลำบากเพราะอยู่กับแม่
เอ้ย <laughs> เป็นซะงั้น <laughs> เล่นของเล่นไหมลูก
อันนี้แม่เล่นของผู้หญิงว้า
อ้าว เราอยากเล่นอะไรล่ะ
ว้า ว้าหนูอยากเล่นกันดั้ม
<laughs> หิวนมเปล่าเดี๋ยวแม่ป้อนนมให้
ซื้อครีมตัดให้หนูด้วยนะ
โอ้ยไม่เอาสิลูกไม่เอาไม่เอาเราไปเล่นอย่างอื่นกันดีกว่าถ้าทางจะหิวนมมาเนี่ย
หนูหิวนมแล้ว
เอากินนมสักก่อนนะ
นมรสช็อกโกแลต
<laughs>
ใส่สตรอเบอรี่ด้วยปะเนี่ย
ใครบอกอะลูกรสนมเปรี้ยวนะคะ
ว้าหนูท้องเสียแน่เลย
ฮันน่ามีโปรไบโอติกกับพรีไบโอติกด้วยนะ
ไปห้องน้ำด่วนเลยแม่
<laughs> เอาล่ะเดี๋ยวแม่เล่นรถระเบิดแป๊บนึงนะลูกมันจะได้ไปถึงไวๆนะ
เดี๋ยวครั้งสุดท้ายที่แม่เล่นนี่หัวหนูทิ่มเลยนะ
โอเคค่ะวันนี้เราก็เล่นแต่งตัวเป็นเจนน่าเลี้ยงลูกไว้แค่นี้กันนะคะถ้าใครชอบเกม Garry's Mod กับ Roblox ก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์ตะไคร้กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเนี่ยเล่นเกมต่อๆไปด้วยนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะคะ
วันนี้ต้องไปละบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย